สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 ค่ะ วันนี้มาส่งงานลูกค้าผ้าสไบท้าวเวสสุวรรณยาว 10 เมตรค่ะ วัดศรีพรเพ็ญมาตยาราม ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ตอนนี้มีท้าวเวสสุวรรณขนาด 9.9 เมตร น้ำหนัก 3.3 ตัน คนแถวนั้นจะเรียกว่ายักษ์วัดศรีค่ะ ใครผ่านไปจังหวัดตากก็สามารถไปสักการะได้นะคะ ตอนนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือค่ะ มีงานบวงสรวงที่ผ่านไปแล้วนะคะ มีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยค่ะ ขอบคุณภาพจากข่าวช่องอมรินทร์ค่ะ สไบลักษณะดังนี้ค่ะ ของที่ร้านจะสอดด้วยผ้าพื้นแดง ใต้ผ้าลูกไม้นะคะ แล้วก็ประดับคลิปทองค่ะ สนใจสินค้าสไบสั่งตัดพิเศษก็สามารถทักสั่งเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ